หม้อลมเบรกเสริมเบรกนะครับ จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพลาลอยนะครับเพลาเดิมไม่แน่ใจว่าใส่แล้วหัวจะทิ่มไหมเบรกแล้วหัวทิ่มไหม แต่ตัวนี้ใส่แล้วเบรกหัวทิ่มแน่นอนครับ นี่ครับ ที่ติดตั้งก็จะประมาณนี้เลย น็อตเบอร์สิบสองตัวเข้าที่เดิม เห็นอยู่ นี่นะครับ สิบสอง เสริม หม้อลมเสริม เข้าที่เดิมได้เลย นี่เก่า ตัวนี้เป็นของ ดีแม็ก เก่านะครับ สำหรับเพลาลอยนะครับ สนใจสั่งทำได้ครับ สองร้อยห้าสิบครับตัวหนึ่ง เบรกหัวทิ่มแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นเพลาลอยนะครับ แน่น ก็ประกอบ เข้าที่เดิมเลยครับ อ่า อืม เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รูน็อต ยึดน็อต แน่นๆเลยครับ สนใจสอบถามได้ครับ สองร้อยห้าสิบครับ เริ่มต้น หรือร้อยห้า หรือสองร้อยห้าสิบ สามร้อยก็จะไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็เหลือๆครับผม ขอบคุณมากครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม หม้อลมเสริมเบรกสำหรับเพลาลอยนะครับ สนใจ ทักเข้ามาได้ครับ สองร้อยห้าสิบครับ